สวัสดีครับ วันนี้ก็มารับชมพระงั่งพิมพ์เล็ก อยุธยาเหมือนเดิมนะครับ นะฮะพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ เกศแหลมล่องลึกนะครับคุณผู้ชม นะครับทำไมถึงว่าล่องลึกนะครับคุณผู้ชม ดูตรงในส่วนนี้นะครับคุณผู้ชม ล่องลึกนะครับเห็นไหมครับ ในช่วงนี้นะครับ และจุดตำหนิของเขานะครับคุณผู้ชมจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะเห็นไหมครับ เม็ดนี้อยู่ตรงนี้นะครับ จุดหลักๆนะครับ เม็ดนี้คือเม็ดสำคัญนะครับ เดี๋ยวอีกจุดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมให้ดูตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะเม็ดหนึ่งจะโผล่อยู่ตรงนี้นะครับ จะต้องมีทุกองค์นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ นะฮะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่นะครับ เม็ดนี้จะโผล่ขึ้นมาเลยนะครับเป็นวงกลมนะฮะเห็นไหมครับ นะครับอีกเม็ดหนึ่งจะอยู่ตรงนี้นะครับใต้คางนะฮะ ทำไมถึงร่องส่วนนี้ทำไมผมถึงว่าเกศแหลมร่องลึกนะครับ เห็นไหมครับร่องลึกจริงนะฮะ ร่องนี้จะลึกเป็นพิเศษนะครับเห็นไหมครับกว้างแล้วลึกนะฮะนะครับ เกศนี้จะตรงนะครับเกศตรง หรือใครเรียกเกศตรงร่องลึกก็ได้นะครับตัวนี้เป็นเรียกส่วนตัวนะครับ ในอาจารย์ท่านอื่นๆอาจจะเรียกอีกแบบหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับ ด้านหลังนะครับคุณผู้ชม ด้านหลังนี้ถูกแต่งใหม่นะครับคุณผู้ชมนี่นะฮะ ถูกแต่งใหม่นะครับ อาจในส่วนนี้จะหักไปนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ นะครับแล้วก็เลยใช้ผมว่าเป็นลูกหมูนะครับแต่งนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็ยังถือว่าเป็นพระแท้ขอบสามเหลี่ยมคมชัดนะครับเห็นไหมครับ นะครับ เห็นไหมครับ ก็ยังถือว่าสวยงดงามนะครับ การหล่อนะครับด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับการหล่อนี้ก็บางนะฮะเห็นไหมครับ ได้ประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับการหล่อนะครับ หล่อในช่วงนี้นะครับบางหมดนะครับสมัยก่อนนะครับคุณผู้ชม นะฮะ อันนี้ก็มาโชว์ความสวยนะครับ เกล็ดแหลมร่องลึกนะครับ ก็ยังสวยงดงามนะครับเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรทำนะครับอยู่ในช่องงั่งแท้นะครับ หรือช่องไอ้งั่งแท้นะครับคุณผู้ชม วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ